น้ำค้างเกาะยอดหญ้า ทุ่งนาสีทอง รวงข้าวเหลือง ผลผลิตของชาวนา ทำไรก็หวังผลครับ รวงข้าวสีเหลืองก้มงงแล้ว ข้าวเริ่มงวย ทุ่งนาสีทองครับ รวงข้าวเหลืองอร่าม กับยามเช้า ครับวันนี้ยามเช้าวันพฤหัส พระอาทิตย์ส่องแสงกันแล้วครับ แจ้งกันมาอีกหนึ่งวัน เดือนแห่งความรักเริ่มต้นขึ้นในวันนี้ครับท่านว่าเดือนกุมภาพันธ์ รวงข้าวสีทองครับเพื่อนๆ